สืบเนื่องมาจาก Facebook ของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยเขาโพสต์บอกว่าไม่ค่อยสบายของดภารกิจหนึ่งวันหนึ่งสิงหาขออภัยทุกท่านครับแต่พอไปเช็คคุณผู้ชมว่าเอ๊ะวันที่หนึ่งสิงหาเนี่ยมันมีภารกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณพิธาปรากฏว่ามีแฟนเพจ Facebook พรรคก้าวไกลสระบุรีนะคะเขาแจ้งกำหนดการว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยเตรียมลงพื้นที่ที่สระบุรีในวันที่หนึ่งสิงหาคมก็คือวันนี้เพื่อไปร่วมกิจกรรมร่วมสร้างบุญเวียนเทียนกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาเพื่ออะไรเพื่อไปลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็นของประชาชนในการสร้างโรงงานนะคะฆ่าสัตว์แล้วก็การปรับเปลี่ยนผังเมืองในเขตพื้นที่แล้วก็ปัญหาน้ำแล้งน้ำท่วมแต่ทีนี้เนี่ยมันมี Facebook หนึ่งนะคุณผู้ชมที่เป็น Facebook ชื่อว่าราชทีอินได้มีการโพสต์ข้อความบอกว่าขบวนการทำลายชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์กำลังรุกคืบเข้ามาทำลายวัดและเจ้าอาวาสด้วยการปั้นข่าวประกาศว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะมาเวียนเทียนที่วัดพุทธฉายในวันที่หนึ่งสิงหาคมซึ่งทางวัดเนี่ยไม่ได้มีกำหนดการนี้ก็เลยขอแจ้งว่าทางวัดโดยเจ้าอาวาสไม่ได้รู้เรื่องแล้วก็ไม่ได้ประกาศออกไปตามที่เป็นข่าวขอแจ้งเพิ่มเติมว่าทางวัดไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับการเมืองมาโดยตลอดไม่เคยเชิญนักการเมืองไม่ว่าพรรคใดเข้าร่วมกิจกรรมจึงแจ้งมาให้ทราบโดยทั่วกันเจ้าอาวาสวัดพระพุทธฉายนะคะนี่เป็น ภาพที่เขาได้มีการพูดถึงแล้วก็ หลายๆคนที่เรียกว่าเป็น เอฟ ซี คุณพิธาในพื้นที่สระบุรีแล้วก็ใกล้เคียงเขาเองเขาก็เห็นโพสต์ใช่ไหมหรือว่าข่าวนี้เขาก็อ่ะคุณพิธาจะมาเหรอโอเคเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอคุณพิธาพอไปไปมามาเช็คข้อมูลทางวัดเองเนี่ยปรากฏว่าทางด้านของเจ้าอาวาสนะคะท่านก็ออกมาบอกเลยว่าไม่ได้มีกำหนดการทางวัดเนี่ยก็ไม่ได้ทราบเรื่องนี้นะแล้วก็ทางวัดไม่รู้เรื่องแล้วก็ทางวัดเองก็ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับการเมืองมาโดยตลอดต่อมาอย่างที่ก้อยบอกไปล่ะคุณผู้ชมทางด้านของคุณพิธาเองเขาก็โพสต์ว่าไม่ค่อยสบายของดภารกิจหนึ่งวันก็คือหนึ่งสิงหาขออภัยทุกท่านนะครับทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยนะ ลงพื้นที่ นะคะไปที่วัดแห่งนี้แหละวัดที่เป็นข่าว พอไปพบกับเจ้าอาวาสวัดนะคะท่านก็ได้มีการพูดคุยแล้วก็ปฏิเสธกับผู้สื่อข่าวหลายสำนัก ที่ติดตามไปรายงานเรื่องนี้ว่าอยากให้เรื่องมันบานปลายไปกว่านี้เลยเรื่องมันจบไปแล้วอาตมาก็ขอยืนยันตามที่ได้โพสต์ใน Facebook นั่นแหละไปหมดแล้วเรื่องนี้เนี่ยแรกๆอาตมาก็ไม่ได้สนใจนายพิธานะจะไปไหนก็เรื่องของเขาตามข่าวก็บอกว่าไปตรวจเยี่ยมประชาชนที่ตำบลหนองยาวแล้วก็ที่อื่นๆในช่วงบ่ายเดี๋ยวมาร่วมเวียนเทียนที่วัดแห่งนี้แต่ความจริงที่วัดเนี่ยมีเวียนเทียนจริงๆก็คือช่วงประมาณ สองทุ่ม ประการสำคัญที่ไม่ถูกต้องก็คือแอดมินผู้ดูแล Facebook ของวัดแห่งนี้เนี่ยเขาก็ได้มีการลงประกาศเชิญชวนใช่ไหมแล้วก็ยินดีต้อนรับคุณพิธามาร่วมเวียนเทียนโดยไม่ได้มีการปรึกษาหรือว่าแจ้งให้เจ้าอาวาสทราบเมื่อมีข่าวออกไปก็ทำให้ญาติโยมผู้ดูแลวัดสอบถามแล้วก็กดดันเจ้าอาวาสเข้ามานะคะแล้วก็ถามว่าเหมาะสมหรือไม่ที่แอดมินทำเช่นนั้นทั้งทั้งที่วัดเองไม่ได้มีนโยบายไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองใดๆเจ้าอาวาสท่านก็บอกว่าก็ได้ตำหนิแอดมินไปแล้วนะเพราะวัดเนี่ยไม่ใช่ของอาตมาคนเดียววัดมีผู้อุปถัมภ์มีผู้ดูแลอย่านำวัดไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเลยซึ่งทางอาตมาก็ไม่เคยกีดกันว่าใครจะเข้ามาภายในวัดแต่อย่านำวัดไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองนะคะเออเอาเป็นว่า ได้มีการตำหนิทางด้านของแอดมินแฟนเพจของวัดแห่งนี้ไปแล้วซึ่งก็พอโพสต์ออกไปก็ไม่ได้มีการแจ้งให้ท่านเจ้าอาวาสวัดทราบนะคะว่ามันมีประเด็นนี้อยู่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะคุณผู้ชมซึ่งวันนี้ก็เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาของชาวพุทธนะคะเราก็จะเห็นหลายคนเนี่ยสวมเสื้อผ้าไทยนุ่งผ้าสีขาวใช่ไหมคุณผู้ชมไปทำบุญตักบาตรในช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วก็มีเวียนเทียนช่วงเย็นนะคะ
ดูข่าวจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคอนเทนต์ข้อมูลข่าวสารกันด้วยนะคะ